นะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพี่ๆนะครับทุกองค์เนี่ยผมเปิดให้เช่านะแล้วก็รับประกันพระแท้ตลอดชีพให้ด้วยนะครับ นะฮะ คนที่เช่าบูชากับผมนะครับ นะผมจะถ่ายรูปคู่กับบัตรให้อย่างนี้นะครับบัตรรับประกันนะครับเป็นชื่อผมและก็เบอร์โทรของผมชัดเจนนะครับ นะชื่อผมเบอร์โทรของผมชัดเจนครับติดตามกันได้ครับที่เพจพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวโอฮาน่าพระเครื่องก็ได้นะครับใน Facebook นะครับ แล้วก็ติดตามใน ไลน์ กันได้ครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด นะครับผมก็จะลงรูปพระเครื่องหลายๆรุ่นให้ชมนะครับแล้วก็คนที่เช่ากับผมผมจะถ่ายรูปกับบัตรอย่างนี้ให้ครับนะเป็นหลักฐานว่าเช่าพระเครื่ององค์นี้กับผมไปโอ้โหสวยมากจริงๆนะครับ นะ ดูครับ ดูสิครับดูความสวยสิครับ องค์นี้ชื่อว่าพญาเต่าเรือนรุ่นรวยรวยรวยนะ นะครับองค์นี้ต่อโค้ดมุมบนซ้ายมือเป็นเนื้อนวะครับถ้าต่อโค้ดมุมล่างซ้ายมือเป็นเนื้อทองแดงครับ นะมาดูสิครับว่าสวยขนาดไหนดูครับนิ้วครบเลยนี่ครับนับนิ้วเลยนะนะครับถ้าได้สวยขนาดนี้นะนับนิ้วเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจมูกโด่งๆครับ นะจมูกโด่งๆครับ นะฮะต่อโค้ดนี่ครับเห็นเส้นคลื่นที่วิ่งอยู่ในโค้ดไหมครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นสายน้ำไม่ใช่ครับไม่ใช่เรียกเส้นคลื่นนะเส้นสายฝนนะครับตั้งๆลงมาครับจากหัวตัวนะเห็นไหมครับเป็นขีดเป็นขีดในวงกลมนะครับ นะฮะนี่ครับ โค้ดของแท้นะครับคมชัดครับแล้วเป็นเหรียญที่สวยสมบูรณ์มากเนื้อนวะครับ นะถ้าพระสวยเกรดนี้แต่ก่อนนะต้องบอกว่าแต่ก่อนนี่ครับเนื้อนวะแบบนี้นะต้องมีหมื่นสี่หมื่นหกนะครับหมื่นสี่หมื่นหกนะแต่ก่อนนะ <laughs> นะครับสวยๆแบบนี้นะครับวันนี้ผมบอกเลยว่านะครับ นะแบ่งให้ไม่ถึงหมื่นจ้ะไม่ถึงหมื่นจ้ะและสวยมากครับสภาพนี้นะ หายากมากแล้วครับพี่ๆจ๋าพญาเต่าเรือนรุ่นรวยรวยรวยครับเนื้อนวะโลหะปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากครับนิยมมากหายากสร้างน้อยครับ นะครับสวยและคมชัดมากนะครับ อ่าแล้วมาชมองค์ที่สามนะอย่าลืมพี่ๆผมจะพูดย้ำเสมอเลยกดไลค์ให้ด้วยนะกดติดตามด้วยนะครับ <laughs> บางท่านอ๋อผมไม่ทันแล้วเหรอนะครับนะเช่าไม่ทันครับคนที่เขากดติดตามเขาจะมี อ่า มีอะไรอ่ะมีเปอร์เซ็นต์ในการได้ไปครอบครองก่อนเพราะว่าเขาจับจ้องอยู่แล้ว <laughs> องค์นี้ครับพี่ๆนะฮะ โอ้โห คุณพี่ท่านนี้นะครับรักในหลวงปู่ทวดนะครับพญาเต่าเรือนหลวงปู่ทวดเหมือนกันกับผมเลยนะนะครับพญาเต่าเรือนหลวงปู่ทวดรุ่นแคล้วคลาดร่ำรวยครับเป็นพญาเต่าเรือนรุ่นแรกของประเทศไทยครับที่อัญเชิญหลวงปู่ทวดมาประทับบนหลังพญาเต่าเรือนครับ หลวงปู่ทวดเป็นเนื้อทองคำจ้ะพี่ๆจ๋า มาดูความสวยของเนื้อทองคำครับนี่ครับ หลวงปู่ทวดเป็นเนื้อทองคำครับจมูกโด่งสวยงามชัดเจนครับ เนื้อทองคำครับองค์นี้รุ่นแคล้วคลาดร่ำรวยเป็นพญาเต่าเรือนนะครับรุ่นแรกของประเทศไทยครับเนื้อนวะนะฮะหน้าทองคำแบบนี้สร้างไว้เพียงห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับแล้วดูนะครับเนื้อทองคำสวยมากองค์หลวงปู่ทวดครับท่านเป็นตัวแทนของความปลอดภัยแคล้วคลาดครับ นะส่วนพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวเป็นตัวแทนของโชคลาภเมตตาค้าขายดีครับนะปลุกเสกเป็นรุ่นแรกนะครับของประเทศไทยวัดเขาตองเมืองลับแลจังหวัดกาญจนบุรีเป็นนะฮะผู้ขออนุญาตจัดสร้างนะครับ นะและก็สวยสมบูรณ์ดูเส้นสายลวดลายเนื้อนวะผิวลุ้งๆครับ นะสร้างไว้เพียงนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นครับพี่ๆนะองค์นี้ต่อโค้ดคมชัดครับดูสิครับผิวลุ้งๆเลยครับ นะฮะดูสิครับ องค์นี้โอ้โหเลขสวยด้วยครับห้าหนึ่งห้าครับเป็นเลขหามครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับ หนึ่งในห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับ นะครับ แต่ก่อนชาวไต้หวันเช่าผมไปเกือบหมื่นสองนะหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นนะฮะหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นสองนะเกือบหมื่นหนึ่งหมื่นสองก็มีเลขสวยๆเลขตัวเดียวเนี่ยครับ เลขแปดจำได้ว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยมั้งนะเลขแปดตัวเดียวนะแต่องค์นี้นะครับไม่ถึงหมื่นครับ ไม่ถึงเอาอย่างนี้นะครับเนื้อนวะหน้าทองคำเนี่ยครับ องค์นี้ผมแบ่งให้พี่ๆไม่ถึง หกพัน อะ ไม่ถึง หกพัน ครับ นะ ไม่ถึงครึ่งที่ผมเคยปล่อยครับ ปลุกเสกด้วยกันสี่วาระครับรุ่นนี้นะปลุก